สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 259 เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็อยู่นู่นเลยฮะติดแม่น้ำโขงเลยฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้า ดูผมมาในช่องนะครับว่าที่ผมสามารถทำให้ลูกค้ารับมอบรถในช่องเนี้ยตัวของเขาเองสามารถทำได้ไหมนะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ ลองทำเรื่องดู ผมมีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเขาลูกค้าไม่แน่ใจว่าจังหวัดที่ลูกค้าอยู่สามารถทำเรื่องได้ไหม แต่เขาบอกได้เลยครับ จริงๆอ่ะขอให้อยู่ในประเทศไทยครับ ผมมีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งคอย support ให้อยู่แล้วนะครับ ขอแค่ลูกค้าต้องการอยากจะทำเรื่องจริง ๆ เท่านั้นเองนะครับ อย่างเคสนี้ลูกค้าก็ไว้วางใจนะครับ อยู่ถึงอำเภอจังหวัดนครพนมครับ ก็ใช้บริการผมครับ เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ช่วงที่ลูกค้าทำเรื่อง และวันที่ลูกค้าได้รับรถ เป็นช่วงที่มีรถพอดีนะครับสำหรับรุ่นนี้สีนี้นะครับ ลูกค้าใช้เวลาไม่เกิน 7 วันนะครับ ก็ได้รถเรียบร้อยนะครับ แต่เนื่องด้วยช่วงที่ลูกค้ามารับรถใกล้ช่วงเทศกาลเข้าไปครับ ผมไม่มีเวลาที่จะเดินทางไปส่งมอบลูกค้า ผมก็เลยบอกลูกค้าว่า ลูกค้าขึ้นมารับรถเองได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมมีค่าเดินทางค่าน้ำมัน ให้ลูกค้านะครับ มูลค่า 3,000 บาทนะครับ ลูกค้าบอกว่าโอเคพี่เดี๋ยวผมขึ้นมารับรถเองดีกว่า ผมจะได้ขับรถเองนะครับ ออกจากโชว์รูมได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ไปชมกันนะกับบรรยากาศการส่งมอบคันนี้ แล้วก็รายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้ที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับ ลูกค้าบอกว่าถูกใจมากครับ การตกแต่งรถก็คือเขาซื้อรถคันนี้เป็นรถคันแรก แล้วก็เป็นรถที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่รับรถจบตามโปรนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ไปชมกันฮะว่าการตกแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รายละเอียดรถคันนี้เช่นเคยนะครับผมลงไว้ด้านล่างของคลิปนะฮะลูกค้าก็เข้าไปเลื่อนดูได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้ แล้วก็การใช้จ่ายการดาวน์การผ่อนของรถคันนี้นะครับก่อนอื่นไปชมนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับผม
สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น CAB4 1.9S นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างได้รถเร็วนะฮะอย่างเคสนี้ลูกค้าทำเรื่อง แล้วก็ได้รถประมาณไม่เกิน 7 วันนะครับสำหรับเคสนี้เนื่องจากรถรุ่นนี้ ตอนที่ทำเรื่องมีรถอยู่พอดีนะครับ สำหรับการตกแต่งคันนี้ก็คือแต่งให้ตามโปรที่ลูกค้าเลือก แล้วก็มีอุปกรณ์บางอย่างที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ สำหรับเคสนี้ลูกค้าก็เลือกโปรในการตกแต่งนะครับ ก็คือเป็น โปรที่ ติดตั้ง Defi นะครับ และ อุปกรณ์ที่ได้ Defi ก็ตามนี้เลยฮะ เริ่มต้นด้วยโช้คอัพด้านหน้าก็คือติดตั้งโช้คอัพ ฝากระโปรงหน้านะครับ อันนี้ติดตั้งเป็นกระบอกสีเหลืองโทษทีครับ กระบอกสีฟ้าให้นะครับสำหรับคันนี้ ก็ใช้งานได้จริงๆนะฮะ หล่อด้วยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ ส่วนล้อคันนี้ก็คือติดตั้งล้อเวลนะครับ ล้อเวลแล้วก็รัดด้วยยางด้านหน้าคือ 245 45 กดหน้าลงมา 2 นิ้ว ล้อยางชุดนี้ก็คือจัดให้อยู่ในโปรโมชั่นนะครับ ไม่มีเพิ่มเงินนะครับ สำหรับล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์275 40 กดหลังลงมา 3 นิ้ว นี่ก็จะเป็นทรงของรถคันนี้นะหน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้ว ทรงแบบนี้ก็คือหน้าหลังเท่ากันนะครับ balance กันพอดี ส่วนฟิล์มคันนี้ติดตั้งฟิล์ม 60% นะครับ แล้วก็บานหน้า 40% ส่วนด้านท้าย ที่ได้ยินเสียงก็คือเสียงท่อซิ่งครับท่อซิ่งก็คือจัดให้ตามโปรอยู่แล้วนะฮะ มีการติดตั้งค้ำหลบป้าย เพราะลูกค้าเคสนี้ไม่ใส่กล้องถอยหลังนะครับ นี่ อุปกรณ์ที่ผมบอกว่ากล้องถอยหลังก็คือลูกค้าเคสนี้ เพิ่มอุปกรณ์เข้ามานะครับ จากโปรดิฟฟี่ นี่ฮะอันนี้คือลูกค้าติดตั้งโปรดิฟฟี่นะครับคือมีติดตั้งดิฟฟี่ให้ นี่6ตัว แล้วก็มีวัด boost ส่วนที่ลูกค้าเพิ่มก็คือเป็นจอ Android แบบนี้ฮะติดตั้งเพิ่มเติมจากโปรนี้นะครับ ถ้าสิ่งนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาจากโปรก็คือกระบะ liner นะครับเพราะว่าโปรดิฟฟี่จะไม่มีกระบะ liner อยู่แล้วนะฮะนี่ก็ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรที่ลูกค้าเลือก แล้วก็มีแก๊ปหลังคานะครับ ที่ลูกค้าใส่เพิ่มเติม เข้ามาอีก ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้าง เพิ่มอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะรถของลูกค้าต้องการให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ มีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่ใส่ได้ลูกค้ามีกำลังทรัพย์ก็คือลูกค้าใส่เลยนะสำหรับเคสนี้ แล้วก็อย่างกุญแจครับเคสนี้ลูกค้าก็เพิ่มกุญแจจากกุญแจธรรมดาเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่ฮะ นี่ก็เพิ่มกุญแจรีโมท เพิ่มเติมเข้ามาก็อุปกรณ์ที่ลูกค้าเพิ่มก็ค่อนข้างหลายชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเคสนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองแล้วเพิ่มอุปกรณ์บางอย่าง ก็ไม่หลายก็ค่อนข้างหลายอย่างนะครับ เพื่อให้รถของตัวเองได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมว่าในรุ่นเกรด S ก็เป็น รุ่นที่ ออปชั่นน้อย แต่ลูกค้าก็เติมเต็มสิ่งที่ ขาดหายไปให้สมบูรณ์ที่สุดสำหรับรถของลูกค้าเองนะครับ แต่ลูกค้าผ่อนใน rate ที่ผ่อนไม่แพงนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวรายละเอียดก็เดี๋ยวผมลงด้านล่างของคลิปนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกันนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ที่ส่งมอบจริงคันนี้ครับลูกค้าเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว อธิบายการใช้งานของลูกค้านะครับเพราะลูกค้าทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ นี่รถสวยหล่อๆคันนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ใช้ดีบอกต่อแค่นั้นเอง นี่ ขอบคุณนะครับ นะครับสำหรับการส่งมอบ ประมาณ เกือบเที่ยงแล้วฮะลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอโพนพิสัยนะฮะจังหวัดนครพนมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ ลูกค้าดูผม ในช่องแล้วก็อยากได้รถหนึ่งคัน แล้วประจวบเหมาะลูกค้าที่ทำเรื่องได้รถเร็วด้วยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่ก็ ยินดีให้บริการนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับ ลองพิจารณาจากในช่องดูได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นต่างๆที่ เรานำเสนอก็เป็นโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับการันตีจากการส่งมอบรถยนต์มาไม่ต่ำกว่า 200 คันนะครับในช่องและก็ยังมีลูกค้าที่กำลังรอออกรถใหม่อยู่อีกจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ที่ช่องของ YouTube แล้วก็ ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้าไปสอบถามทักทายกันได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับว่าผมจะไป รีวิวรถรุ่นไหนไปส่งมอบรถที่ไหนลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ